เดี๋ยวจะอธิบายหลักการของ absorption cycle นะครับ ในรูปที่ 2.12 นี้นะครับ เริ่มต้นเนี่ย ตรงฝั่งสารทำความเย็นเนี่ย ก็ เดี๋ยว นะเขียน สถานะให้เห็นก่อนจะได้ชัดๆเนาะ ก่อนเข้าคอยเย็นเนี่ย มันจะเป็น ของผสมอิ่มตัวใช่ไหมความดันต่ำอุณหภูมิต่ำใช่ไหมครับ โอเคไหมเสร็จปุ๊บมันก็มารับความร้อนใช่ไหมครับ ทีนี้ก็คือทำความเย็นใช่ไหม มันก็จะกลายเป็น ไออิ่มตัวใช่ไหมความดันยังคงต่ำอยู่อุณหภูมิยังคงต่ำอยู่นะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเป็นวงจร vapor pressure เอ้ย vapor compression cycle ธรรมดาเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะถูกอัดด้วยคอมเพรสเซอร์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่เป็นคอนเดนเซอร์เนี่ย มันก็จะกลายเป็นไอร้อนยิ่งยวดใช่ไหม เป็น superheat เนาะ vapor นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นความดันสูงอุณหภูมิสูงแล้ว นะครับ เสร็จแล้วมันก็ไป คาย ความร้อนออกใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น sat liquid นะครับ แต่ว่าก็ยังอยู่ที่ความดันสูงอุณหภูมิสูง เสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็จะต้องวิ่งไปผ่าน วาล์วลดความดันนะมันก็จะกลับมาที่เดิมนะ ทีนี้เราต้องเข้าใจว่าไอ้ตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยนะมันมีสองหน้าที่นะครับ สองหน้าที่ สองหน้าที่นะคอมเพรสเซอร์นะ หน้าที่ที่หนึ่ง มันเขียนว่าไงดีหน้าที่ของคอมนะ หน้าที่ของ คอมเพรสเซอร์นะหน้าที่ที่หนึ่งก็คือ เพิ่ม ความดัน นะครับ สองคือเพิ่ม อุณหภูมินะครับของสารทำความเย็น ไอ้การเพิ่มความดันเนี่ย เอาจริงก็คือมันจริงๆมันต้องการเพิ่มอุณหภูมินี่แหละแต่ว่ามันใช้วิธีเพิ่มความดันแต่ว่าการที่เราต้องทำให้ความดันสูงเนี่ยนอกจากพยายามจะดึงอุณหภูมิขึ้นเพื่อให้ไปคลายความร้อนทิ้งที่คอยร้อนได้แล้วเนี่ย ไอ้ความดันตรงนี้แหละที่มันจะเป็นตัวพาให้น้ำยามันหมุนได้ ครบรอบนะครับ ส่วนการเพิ่มอุณหภูมิก็ตรงไปตรงมา ตรงนี้ถ้ามันอยู่ที่อุณหภูมิต่ำใช่ไหมถึงแม้ว่ามันจะซับความร้อนจากในห้องมาแล้วเนี่ย มันก็ไม่ไปคลายตรงไหนเพราะอุณหภูมิมันต่ำมันก็เลยต้อง ถูกเพิ่มอุณหภูมิด้วยคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็พออุณหภูมิมันสูงกว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันถึงจะคลายความร้อนได้เนาะ อ่ะ ทีนี้ ไอ้ตัววงจรเนี่ยครับวงจร thermal compressor เนี่ยก็จะต้องเข้ามาแทนที่คอมเพรสเซอร์ไฟฟ้าเนาะ แต่ว่าหน้าที่ในการเพิ่มความดันกับเพิ่มอุณหภูมิเนี่ยมันยังจะต้องมีอยู่นะครับ อ่ะเริ่มต้น วงจรน้ำยานะครับน้ำยาเนี่ยที่เป็นไออิ่มตัว นะความดันต่ำอุณหภูมิต่ำเนี่ยมันจะถูกเข้ามาที่อุปกรณ์ตัว หนึ่งที่ชื่อว่า absorber แปลตรงตัวก็คือเครื่องดูดซับเครื่องดูดซึมนะครับ จะดูดซึมหรือดูดซับก็ได้อันนี้ ต้องเรียกอะไรดีดูดซึมก่อนแล้วกันนะถือว่าผสมเข้าไปในเนื้อเดียวกันนะครับ ไอ้เขียวๆนี่ครับเป็นตัว absorbent นะครับมันก็จะวิ่งมาเจอกับไอน้ำยาใช่ไหมแล้วมันก็จับกันแล้วก็ออกมาเป็นสารละลาย solution ตรงนี้นะครับ solution ตรงนี้เนี่ย ก็จะคายความร้อนออกเนาะ แล้วก็จะถูกปั๊มนะครับ นะถูกปั๊มเพิ่มความดันนะครับเนี่ยตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่เพิ่มความดันก่อน นะ อย่าลืมคอมเพรสเซอร์มีหน้าที่2อย่างนะเพิ่มความดันกับเพิ่มอุณหภูมิใช่ไหม ตอนนี้สารละลายซึ่งเกิดจาก absorbent เนี่ยดักจับ ไอสารทำความเย็นผสมกันเป็นสารละลายแล้วเนี่ย ตอนนี้มันมาถูกเพิ่มความดันที่นี่นะครับ เพิ่มความดันแล้วเหลือแต่เพิ่มอุณหภูมิใช่ไหมพอเพิ่มความดันเสร็จปุ๊บไอตัวที่ สารดูดซึม จับ ไอน้ำยาเนี่ยนะเป็นสารละลายนี่ก็จะถูกส่งมาที่อุปกรณ์ตัวที่3มาสิใช่ไหม absorber ตัวแรกปั๊มตัวที่2นะครับ อุปกรณ์ตัวที่3ในวงจรฝั่ง absorbent ก็คือ generator นะครับ แล้วก็ อ่ะ ตรง เนี้ย สารละลายที่ถูกส่งเข้าไปใน generator เนี่ย มันจะ มีความดันสูงแล้วนะครับ ก็ขาดเรื่องเพิ่มอุณหภูมิเขาก็เลยจะใส่ heat เข้าไปที่นี่นะครับ heat ตัวนี้เนี่ย จะให้ดีก็ต้องมาจากความร้อนเหลือทิ้งใช่ไหมมันจะได้ไม่มีต้นทุนใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราใช้พวกฮีเตอร์ไฟฟ้าหรือความร้อนจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงอะไรเงี้ยมันก็จะมีต้นทุนมาทันที แล้วเอาจริงๆก็ มันอาจจะต้องแลกกับการที่เรามีอุปกรณ์เพียบไปหมดเลยมันก็จะไปยุ่งตอน ซ่อมบำรุงกับตอนเดินเครื่องตอน operate เครื่องนะครับ กลับมาแต่ก็คือมันต้องแลกกันนะครับกลับมาตรงนี้ก่อน พอให้ความร้อนปุ๊บมันก็บรรลุ2ภารกิจนี้แล้วไงใช่ไหม เพิ่มความดันเนี่ยเพิ่มโดยปั๊ม เพิ่มอุณหภูมิเนี่ยเพิ่มโดย generator นะครับใส่ heat เข้าไป พอใส่ heat เข้าไปปุ๊บเนี่ย ไอสารทางความเย็นซึ่งมันระเหย ง่ายกว่านะครับมันจุดเดือดมันต่ำกว่า ตัวดูดซึมนะครับ นั้นน้ำยาเนี่ยก็จะระเหยกลายเป็นไอแล้วแยกออกไปก่อนนะครับ ส่วนตัว เดี๋ยวน้ำยาที่ระเหยกลายเป็นไอแล้วแยกออกไปก่อนเนี่ย มันก็จะมีความดันสูงมีอุณหภูมิสูงแล้วไง อันนี้ก็บรรลุภารกิจของคอมเพรสเซอร์ ถูกไหมครับ ก็คือ สามารถเอามาแทน คอมเพรสเซอร์ไฟฟ้าที่ใช้อยู่ก่อนได้แล้วนะครับ ด้วยการแทนที่ด้วย3ตัวนี้ ตรงนี้มันก็จะได้กลายเป็นไอ ความดันสูงอุณหภูมิสูงไปเหมือนเดิมเลยนะครับ มันก็สามารถทำอย่างนี้ได้ ส่วน absorbent นะครับ ที่ คายสารทางความเย็นระเหยไปแล้วเนี่ย absorbent ก็จะกลับมาเจือจางใช่ไหม เดี๋ยวก็ไปลดความดันหน่อยนึงก่อน แล้วก็ค่อยสเปรย์ออกไปนะครับ นะพอมันไปจับตัวสารทำความเย็น มันก็จะกลายเป็น strong solution นะกลายเป็น อะไรอะ สารละลายที่มีความเข้มข้นสูง เพราะมันจับตัว ไอน้ำยาไว้แล้วใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวพอ มันไประเหยเอา น้ำยาออกจากตัวมันไปอ่ะ ตัวมันก็จะกลายเป็น weak solution นะกลายเป็นสารละลายเจือจางต่อไป นะก็พอเห็นภาพนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยทั้งหมดเนี้ยมัน มาแทนที่คอมเพรสเซอร์ไฟฟ้านะ เรามีคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้าลูกเดียวทำทั้งสองหน้าที่นี้ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นวงจร ดูดซึมก็จะต้องมี3ตัวนี้นะครับ ช่วยกัน นะ ตัวนี้เอา absorbent มาจับกับ ไอน้ำยานะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่เพิ่มความดันให้สารละลาย ตัวนี้ให้ความร้อนแก่สารละลายเพื่อให้ ไอ น้ำยา แยกออกไปเป็นไอความดันสูงอุณหภูมิสูง แล้วก็ไปเข้าคอนเดนเซอร์ตาม loop ปกติ นะ ส่วน ตัว absorbent ก็จะถูกวนกลับมานะจับกับ refrigerant ใหม่นะครับ อันนี้ก็วงจรอัดไอแบบ basic นะครับ